นี่นะคะ เราจะนำช้อนมาใส่ในตะกร้าขนมจีนที่เราประดิษฐ์ไว้ แล้วนำไปตั้งบนโต๊ะอาหารนะคะ ดูดีสวยเลยทีเดียวไม่ต้องไปเสียเงินซื้อกระจาดใส่ช้อนนะคะ ประดิษฐ์เองง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะมาประดิษฐ์ตะกร้าขนมจีนที่เหลือนะคะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ในครัว คือใช้เป็นตะกร้าใส่ช้อนนะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านคงมีตะกร้าขนมจีนกันเยอะนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตะกร้าขนมจีนแล้วก็ cable tie ค่ะ ที่ติดที่รัดนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะนำตะกร้าขนมจีน2ใบนะคะ มาวางเอาตรงก้นตะกร้านะคะ ประกบกันแบบนี้ จากนั้นก็ใช้สายรัด cable tie นะคะ สอดเข้าไปตรงรูตะกร้าค่ะ แล้วก็รัดทั้งหมด4ด้าน4มุมเลยนะคะ ให้นี่ค่ะรัด4ด้าน4มุมให้เป็นแบบนี้นะ เมื่อเรารัดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ตัดเศษที่มันโผล่ออกมาเศษที่เหลือปลายๆตรงนี้ออกให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีสายรัด cable tie นะคะ ก็ใช้เชือกหรือว่าใช้ลวดแทนกันได้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถัดไปเราจะใช้ตะกร้าขนมจีนอีก1ใบนะคะ ใช้กรรไกรค่ะ ตัดตรงก้นเขาตรงตูดเขาออกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อตัดออกแล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรนะคะ มากิบตรงแหลมๆตรงนี้ออกอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปใช้เขาจะได้ไม่ทิ่มไม่ตำมือนะคะ ค่อยๆตัดทีละอันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางประกบตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เมื่อวางประกบแบบนี้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้สาย cable tie นะคะ รัดทั้ง4ด้าน4มุมเลย ค่อยๆสอดลงไปที่รูตะกร้านะคะ แล้วก็ทำการรัดผูกให้แน่นได้เลยค่ะ ที่บ้านของแค่เลเนี่ย กระจาดขนมจีนตะกร้าขนมจีนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ครั้นจะทิ้งก็เสียดายเนาะ ก็เลยเอามาไว้ทำประโยชน์นะคะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะว่าเผื่อบางบ้านมีตะกร้าขนมจีนเยอะแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ตัดตรงปลายที่ยื่นออกมาให้เรียบร้อย เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ตะกร้าใส่ช้อนค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำช้อนค่ะ ช้อนที่เราใช้กินข้าวเนาะ มาใส่ได้เลยค่ะ หยิบง่ายหยิบสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็นำไปวางไว้บนโต๊ะอาหารนะคะ ไม่ต้องเสียเงินแพงๆซื้อตะกร้าใส่ช้อนนะคะ แค่ตะกร้าขนมจีนเหลือๆเราก็เอามาประยุกต์ได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ